สบายดียามแลงๆทุกคนช่วงนี้แบบมาแต่ยามแลง เพราะว่า มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะตกแรง มื้อเช้านี่ไปยามละโต่งแต่ว่าตอนแลงยังบ่ทันละไปเนาะ มื้อนี้สิไปยามโต่งอยู่ทุกคนช่วงนี้ ฝนตกแล้ว ปลามันลงโต่งเพราะว่า รอบสุดท้ายแล้วเนาะ ใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้ว ปลามันกำลังลงโต่ง เดี๋ยวสิก่อนสิไปนะทุกคนสิกินข้าวก่อนเนาะอันนี้เป็นออปลาซิวเนาะเราสิไปใส่ข้าว อ่าคือกาก อืม คืออยู่บ่นี่ข้าวจนโยดเบิด เผ็ดเนาะ อืมมาคือคนกินข้าว อืม เป็นนำกัน ปลาซิวได้บ่หลายเนาะบ่เท่าปีกายนี่ ปีกายนี่หลายกว่านี้ อืมเละแบบ อ้ำ ไป ออกล่าแปรแต่งตัวเซ็กซี่ เซ็กซี่เอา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 อันนั้นมาอ่างดูแปร แต่แนวใหม่ไปเลยเลยอีพอ อีพอสนับสนุนเอาแนวตักปลามาอ่างดูเมื่อวานนี่แนวตักปลาปลาย่านแต่ว่ากบน่ะบ่ย่านเขาไปอยู่เซย มื้อนี้ได้แนวใหม่พี่น้องเปิด เปิดโต อุปกรณ์ลาใหม่
คัก
ใจเบิ่งดู
คักขนาดตอนนี้
อันเนี้ยตักได้ฮอดกบเนี่ยพี่น้องคุบกบคุบเขียดคุบปลานะทุกคน
มีเขียดอะไร
อืม ไป มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไป
คือเปลี่ยนเสือก่อนหนาว
หนาวแห้งอากาศหนาวทุกคน แล้วไปคือเก่าทุกคน <laughs> กันมื้อใดบ่ได้ไปหาปลาแล้วนอนบ่หลับ <laughs> แต่ว่ามื้อใดสิมานอันนี้บ่รู้คือกันเนาะทุกคน มาลุ้นกันเข้าว่าฝนยังสิตกฮอดวันที่สิบหกแม่นบ่ มื้อนี้วันที่เท่าใดวะสาม แม่นบ่สิบสาม
วันที่สิบสี่
เออสิบสี่บ่หรือสิบสามเบิ่งแป๊บนึง
สิบสี่ วันที่สิบสี่
สิบสี่อีหลี วันที่สิบสี่ โอ้อากาศเย็นเด้อมื้อนี้เย็นแรง
ใช่อืม
อากาศเย็นปกคลุม
เย็นเหมือน
เนาะ
แต่ก็บ่ปานใดเฮาแบบเฮายังบ่ทันได้ชินใจกับสภาพอากาศปานนี้
ว่าสิล้างตีนทุกคนเห็นปลาคอ เอาคือขุบอันนั้นนี่เออขุบอันนี้ก็ได้บ่
งมอันนี้งมดู
เอาไปสิงมบัดนี้
อันนี้เป็นงม
ดิจะปลาได้อยู่บ่
ได้
มันดิมานำมื้อนี้ บ่ลงลึกก็ได้ครับ เห็นอยู่
เด่น
มันใหญ่ไปเด้อ ไปแล้วบ่ตะ ไปแล้ว
อ้าวบ่เห็นนะ
แล้ว งมเถอะดู
เดี๋ยวมันมีป่องนี่นี่
เดินไปแล้วมันดีตักเอาเถอะนะกินน้ำเย็นแล้วไม่แต่อยากไอ กินน้ำปั่น แน่ใจนะว่ามีผู้ใดลักยามก่อน โอ้
ทำไมถือของเขารักยาก
เนาะ น้ำลายดิปลาปู๊ยแปะปลาแล่นขึ้นนี่นั่นนั่นแล่นวูดๆอยู่
อืม
นี่นี่นี่ปลาปลาแล่นขึ้นหลายดิ แปะแปะแปะปลาลายดิ คือบ่ตักเอาไปตักเอาตักเอาอย่าอู้ แต่เยอะ อ้าว
เอ้า
บ่มันเฮาบ่ตักเอาคันเฮาขูดไปแล้วปลามันไปน้ำน้ำ
อืม
เห็นอยู่ ส่วนเนาะ ได้เยอะโอ้ปลาเค็งหน่อย เค็มดีดีขาครับอ๋อดึงเดี๋ยวนะ โอ้ปลาดุกบ่ปลาคอน้อยมันอยากลุดเนี่ยนะ อาจจะว่า มันอยากลุดนะแยงอ่ะเด้ดึงอย่าอย่าเอาดึงเอาน้ำแปรนะครับดึงเอาน้ำแปรเด้
แบบ อันนี้
เร็วๆ ปลามันสิเลียนขึ้นมาติดดึง ว้าว ปลาลงหลายทุกคนอย่าได้นอนเผา เต้นมากลางนอนเผาคือสิขาด อย่ามาสินอนเมื่อคืน เดี๋ยวทำทำดึงดึงดึงทำทำดึงปลาดุกมันสิไต่ขึ้น มันไต่เด้อ
นี่จับขังนี่ดู
จับบ่ได้เด้อไอ้ไอ้มันดีตับจับจับแหละเดี๋ยวเดี๋ยวปลาดุกอย่าหันไปครับนี่ปลาดุก สั่นลงสั่นลงหากันเออเนี่ย สั่นจับอีก ทำไมเราจับเป็นจับแล้วก็ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปแล้วถ้าแนมอย่าหายตัวนั้นแป๊ะแป๊ะตัวนั้นปลาดุกสิไปเด้อนะ เดี๋ยวนะ
ไอ้ไอ้สอสอสอกัน
ปลามันก็ยานคนเนาะทุกคน ขออนุญาตเห็ดให้เวียนหัวกันแป๊บนึง โอ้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  อันนี้มาหลอกมาแต่แปดสิบแล้วพออุ้ยยังบอก
กิน
เดียวว่าปลา เบิ่งสตาร์ทเอาก่อนยกกันดู ใครเห็นก็บ่เห็นไม่ตัก
มันจะ
มาตักเองซื้อกล่องหมูเทียม ตักหาตักมาหาทางที่เด้อเดี๋ยวตักไปทางน้ำสิลงหลุม โอ้ทุกคน อือหือ มันดีมากผันง่ายนะ
เรื่องอะไรกัน
อ่ะดู อันนี้มันก็ได้ แต่เอาหินแล้วเดี๋ยวนักเด้อ
เราต้องเก็บออก
โอเคคือเมื่อกี้จะลงมาเลยปะจ๊ะลงหลายๆแล้วปะ
คือ
ถือให้ไปด้วย
หนักเกิน
หนักเกินแล้วมันกิน ก็สร้างมันนั้นจังเลือกเอาก็ได้ โอ้ปลาดุกลงหลายนะไปเนาะปลาดุกตัวสมเฮาเห็นไว้แหละ
บ่เห็น
ไปปลาก่อน จะนำมายาม แต่งาใหม่ที่เราหูสิ ก็เห็นปลาละตื่นเต้น แต่ถิ่มลงมาสนทีถิ่มลงมาสนที
หลินอื่นหลินได้
อย่าลิ้นแนวยาม เดี๋ยวให้สเปรย์เหลือกันมาคนมาเบิ่งว่ามันมันจักโตมันคือหลายแท้ ปลาธรรมศาสตร์เนี่ยนี่เราบ่ได้ปล่อยมัน เบิ่งก็ฮู้ปลาธรรมศาสตร์นะปนกัน <laughs> กันปลาอันเราเลี้ยงใส่เดียวกันเบิด แต่ว่าตีอันนี้ก็บ่ได้ลื่นหลายเพราะมันปลาดุกแม่เดียวกันเถิน ซ้ำกันเบิด อืมอยากได้เด้เฮานี่แหละเลือกไว้ เจ้าแพ้บัดปล่อย
มันอันนั้นมันตายอย่าลืมมึงสิไว้กินบ่หมดเพื่อนกะ
นับเบิ่งดูไปปลาดุกโอ้นับบ่ได้นะมันหลายแฮงเนาะก็ใส่เบิ่งดู ถ้าทุกคนปลาหลอกแหลกหลายเอาออกดูไปโคมมันนะมันบ่เห็น อืม โอเค จะมันจะโตเนาะทุกคนแต่รู้สึกว่าหลายที่สุดในรอบสามมื้อที่เรายามมาเนาะไป พูดไป
ถือก็แทงก็
ยังมาเอาเนี่ยมาจะแปลถึงเลขทุกคน
เดี๋ยวเขาบอก
เอ้าบอกยังไป ไพ่บอก
หนึ่งแมวผู้พันมาเป็นไทยพูดแต่เลขหลังว่าเลข
ตายซะ
กูถืออะไรเดียวกูถือพนักงาน
ถามว่า
หาพันบัว ครั้งแรกในชีวิต
กูถืออะไรเดียว
ตาย ตายหกหนึ่งสี่นี่นี่
เออ
เอาสื่อสามตัวผัว
บอกซื้อหนึ่งสี่ซื้อสองตัว
อ๋อเขาบอกแค่แป๊บหนึ่งสี่ทุกคน
นี่นี่
กูคนไม่เคยถือเลข
ฮะ
ไม่ได้ใช้เบิ่ง
ใบวินเหล็กมันบ่ถือกับไห้เยอะแบบ
ถึงเอา
เอา เอาไปบอกตอนใดแปลพันมาอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งก่อนตั้งกติก่อน ตั้งกติก่อน ตายตายต้องออกมายังมัน เอาเบิ่งเลขกันบ่ถือกันนี้
เว้ยได้หนึ่งในสิบสี่นี่
แซ่บเด้อ
ที่มันบอกกูถือกูก็ถือกูถือ
อ้าหาวัน
โอ้ยจะได้กันซื้อหัวสิพันเด้
เอา ป้าดบอกแอคนะถ้าพรก็ถือนั่นทุกคนจะรอยก็ถือ หนึ่งสี่หาสี่เก้าสี่เอ้า
มันบอก บอก
พันอะไรไป
พาตอนกันสิแจ้ง พาตัวเอยบอกเลข
พันว่า เขาบอกอะไร
เอาแต่แม่สิบสี่นี่เฮ้อ
เขานี่บอก
เอารถนะกูบอกมึงสิบสี่นี่ชื่อรถมันนะ
เออเราบอกเขาเด็กถ้าแปลถืออีแม่เจ้าถือก็ได้แม่ ว่าแม่เจะถือเลย
ถือน้ำมันดู
เจะถือก็ได้อ่ะ
เจ้าคนกี่นะเขา
อายแม่ถือสองพันกีบอ้าหาพันอะไรไป
ไม่
สองพันกีบได้เท่าไหร่ก็
ไม่ ไม่แจ้ง
โอ้ย อ้าวเราดีใจแบบงงๆเนาะแต่ก่อนเราบ่ได้ซื้อเราบ่มักซื้อเลขสเปกอะสักสักครั้งแรกเนาะแปะเนาะ
ลองเบิ่งซื่อๆฮะ เฮาบ่ได้บอกเขาเฮายันบ่ถือเฮาบ่ได้บอกเขา
เออหนึ่งสี่สเปกถือหาพันกีบยี่สิบบาทเนาะบ่ฮอดติ
พันตอนเช้า
ประมาณ
อันนั้นเพิ่นบอกว่า
พันตอนเช้า
กูเอาให้มึงสิบสี่น่ะซื้อทำไมมันคือบ่ซื้อมันคือโง่แท้เพิ่นว่า
โอ้สลัดบอกเลขเขาแปลทุกคนนอนนำกันบอกเลขกันเอง
มันคือโง่แท้กูให้มึงสิบสี่เลขจังก็
เอ้ยทุกคน ทุกคน อันบอกอันบอกฮะมันต้องมีหุ่นส่วนนะทุกคนแม้เขาบอกก็ต้องมีหุ่นส่วนนะใครถือกะ
สิบสี่เพิ่นบอก เพิ่นบอกว่าสิบสี่เอาทำไมสิบสี่กูให้มึงสิบสี่เพิ่นว่าตอนเช้า
อาดประตูไว้แล้ว จะสามา
ที่แรกพันยาตัวบอกที่หนึ่งที่ที่แรกค่ะเด้บอกว่า
เออ
พันตอนที่แรกก็บอก
เออ
แล้วมาเจอเจอแต่สิบสี่ แล้วตอนที่สองมาบังเอิญมาอีกพันใหม่อีก
พันใหม่อีก
พันใหม่วะ บอกอันยังก็เอาเลขให้เอาทำไมเลขสิบสี่เนี่ยเอาโลดนะเฮ้ยว่าอยากได้เอาโลดนะให้เนี่ยบ่เอาติเอาโลดเอาโลดก็เลยลองเบิ่งคุ้มแบบคุ้มในความพันนะคุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
คงมันก็หยอง เออทุกคนบ่คิดว่าสิถูกเลขเนาะมื้อวังเว้นนี่ก็เจ้าพรพาไปเลี้ยงเพยเจ้าพรถูกเลขบัดเจ้าแปรถูกบัดนี้
แม่น
อ้าสิบ่บอกไผเนาะทุกคนแต่ว่าคือว่าเราแม่เลขมาจ่ายเงินแท้มื้อเช้าเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเช้าเนาะ
ดีใจ ดีใจแบบว่าบอกแล้วถูกบ่ได้ดีใจหยัง
ตอนแรกเราเราบ่เคยบอกก็บ่เคยเข้าไปบอกเลขพันบ่เข้าพันไป
แม่นแบบ แบบว่า มันแปลกแฮงมื้อนั้นตอนพันน่ะก็สิแจ้งแล้วตื่นบ่ได้ตื่นนะมาเอ้า
เออ
เอาให้สิบสี่เอาให้บ่เคยเอาให้จักเทื่อเอาโลดนะเอาเอา
เพิ่นเคยบ่ได้บอกอะไรทุกคนเพิ่นก็บอกตอนถูกนี่เพราะว่าบ่มันบ่เคยออกเนาะแปะเนาะ
กู แม่นอยู่ในความที่หักแต่ว่าอยู่ในความพันนะคุ้มแฮงคุ้มแบบเอาโลดนะเอาเอาให้ตั้งแบบ
เอ อ ปานนั้นเซาแปรโชคดีทุกคน
ตั้งใจอยากให้อีหลีหรอนี่แบบอยากให้บ่นะ
ผู้ใดถือน่ะประมาณถือประมาณอ่าห้าบาทหรือประมาณสิบบาทเนาะแต่ว่าเซาแปรเกือบยี่สิบบาทบ่ได้เลขสองโต
ก็เลยซื้อลองเบิ่ง อยากใส่ อยากใส่ฮู้ละสิบพันน่ะผู้ใดใส่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นเด้อว่าได้เท่าใดเนาะทุกคนเราแบบงงๆเนาะทุกคนเนาะงง มาดูเป็นตัว ค่ำคืนนี้ หนึ่ง จบจากเรื่องหวยแล้วมาเรื่องปลาต่ออีก สอง สาม สี่ แล้วสอง อืมเดี๋ยวไปดูข้อสองตัวด้วยกันอันนี้บนับว่าน้ำมันหน่อยพุ่น นี่นี่ไปเบิดละแหลมแหลมแหลม
แหลมน้อย
ตัวหน่อยบนับอ่ะ
ตัวนี้มัน
อืมเดือนเจ้าบวางได้ดอก ไปทุกคน เดี๋ยวพอกันมื้ออื่นเนาะรุ่นเขามาจ่ายเงินเลขนะทุกคนเจ้าแปรก็ยันตื่นตั้งแต่ตีสองทุกคนตื่นมานอนต่ออีก <laughs> ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนบ๊ายบาย good night โอ้สาวแปรหับโศกแต่เช้าเลยทุกคน หลังจากเมื่อคืนนี้นางดีใจดิดดอดิกดอง เกิดมาบ่เคยถึกเด็กจักเทื่อครั้งแรกในชีวิต อันนี้คือตอนถึกนะแต่ว่าตอนที่ว่า หลังจากถึกไปแล้วเนี่ยบ่อยากสินึกภาพว่าซื้อเบิดเท่าใดนะทุกคนแต่บ่จักว่าสาวแปรเราสิซื้ออีกบ่ อ่าถือยี่สิบบาทเนาะเลขสองโตวก็บ่ถึงยี่สิบบาทดอก กะสิประมาณยี่สิบบาทแล้วทุกคน เลขสองโตเนาะได้ประมาณหนึ่งพันบาทเต็มๆเลยนี่หนึ่งพันบาทเงินเจ้าแพ ถ้าผู้ใดที่ว่าเคยซื้อเลขแล้วตึกเลขหลายๆนะจำนี้คือสิแบบธรรมดานะทุกคนบ่หลายก็สิว่านะสำหรับเฮานะจำนี้ก็ถือว่าหลายนะทุกคน อันนี้ใบห้าสิบพันกีบเนาะเงินลาวเฮา มีพี่น้องท่านใดที่ว่าบ่จักเงินลาวห้าสิบพันกีบนะทุกคน อันนี้แสนกีบอันนี้ หนึ่งแสนกีบ นี่ใบแสนนี่ อันนี้ใบเศร้าพันเนาะนี่ใบเศร้าพันกีบนี่ อันนี้ใบเศร้าพัน อันนี้ใบสองพันกีบนี่ เบิ่ง หมุนเงินสเปรย์เหรียญกัน อันนี้ใบสองพันกีบเนาะ ใบสองพัน อันนี้ใบพันกีบนี่ นี่ใบพันกีบนี่แต่ก่อนมักๆในใบนี้ บัตรละเอิ้นว่าใบควายเนาะเพราะว่ามีควายเด็กน้อยมักเอาใบควายเวลาขอเงินเอาใบควายเพราะว่าใบควายนี่ก็สิประมาณสามบาทเนาะ อันนี้ก็สิประมาณ ก็ไล่ไปแล้วพี่น้องตามลำดับอันนี้พันหนึ่งอันนี้สองพันใบสองพันกีบ ใบสิบพันบ่มีเนาะมีแต่ใบซาวเลย อันนี้ของอีแม่เนาะอีแม่ก็ซื้อสแปรบอกว่าเพิ่นถือเพิ่นพันว่ารัฐบอกก็เลยบอกให้อีแม่ซื้ออีแม่ก็ได้ประมาณแสน เท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะได้ครึ่งของเซาแปรแหละประมาณทีมงานถึกเลขป่ะ
มันเต้นขึ้นเห็นว่า
มันดักอยู่นะชู
เว้นว่าอยู่วิถ่ายคือเดี๋ยวมันเต้น
ไอ้คนถึกเลข
อันนี้บ้าบ้าเขาจะโชว์เงินถึงเลขนี้
ใช่ ถึกอะไร ถึกอะไร
ไอ้ก็เอา
ไอ้ไอ้ไอ้แอ๊กเอาเงินในห้างนะเขาจนเขาจนจะขาแล้วสิ
มันเป็นยัง
มีแต่ใบช่องมันกีบเลย
โอ้ อาติ
ด้วยตับ
ไปตับไปตับ
มีแต่สองพันเลยแต่คน
ตับอยู่
ยังคือมีแต่ใบสองพัน
ใบแสนได้นะใบแสนลาว
ใบแสนแล้ว
แสนจังได้ไปสองพันกีบที่หอดอยู่เท่าไรหอยขาว
โอ้รวยเลย
สี่
ได้เท่าไร
สี่สิบพันเลย
สิบพัน ฐานยังถามไอเมย์
เออสาขาได้สี่สิบพัน
บอได้เจ็ดสิบหัก
เจ็ด
ฐาน
มันมีแต่ใบอันนี้
สิบ
ไอแอ๊กยังถามไอเมย์อยู่
เงินบาทก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะ
สองร้อยไปสองร้อยเช้า
สองร้อยสาบาท
ป้าไอแปดถึงหาพัน
เอ้ยแม่ได้เท่าไหร่แม่
ไปทำการถือบุรพันกีบ
เอาใส่กันตีมจังได้หลาย
มาใส่กันบ่
เออใส่กันเออใส่กันกับของขาวนี่
ใบแสนไหน
<laughs> จะป้อนไปดีกว่าป้อน
สองสี่
ตื่นแล้วบ่ถือบ่ถือ
ร้อยถึงเยอะร้อย
เข้าบริชื่อ
เออ
ถือแต่อีแป
มาเบิ้งพังห้าสิบนับไปพันสองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสาวสาวสองสาวสี่สาวหกสาวแปดสามสิบสามสิบสองสามสิบสี่สามสิบหกสามสิบแปดสี่สิบ
อ้าวใบละสองพันสองพัน
โอ้ไปไปสัมผัสได้แปลปะ
ว่าไอแปอีแปถือจังวะ
ฮะ
ถืออะไรไหม
แฟนน่ะบอกว่าข้าวอีแม่น่ะถือสิบพันกีบอีแม่นั่นตื่นจักสิว่าซ้ำได้
แค่แบบ
พันกีบ พันกีบก็สิบพันถามแอกก็แม่นบ่แอกแอกก็บ่แม่น
กูจะแปลก
งาม
เฮานั่นนึกว่าเฮาน่ะซื้อสองพันเฮาน่ะ
แป๊ะตะกี้ถ้าบอกว่าห้าละห้าละบอกว่าซื้อเลขกันเบิดสิบเอ็ดพัน
กูน่ะกูอยากใส่ไปหาร้อยกูได้
ป้า ติ
ยายา
ยัง
สวัสดียามเช้าทุกคนกับมือถือเลข
เงินตัวเลขนะอันนี้บ่ถือ
ไก่ตี้โตะเงินตัวถือเลขนะแพงไว้ซื้อเลขบ่ซื้อกิน
บัดนี้ใส่หูละห้าร้อย
แปะนะแม่แม่แปะนะพี่กายนี่นะซื้อเต่าใหญ่มาซื้อเต่าใหญ่มาแล้วมันบอกเลขสามตัวนะบ่ซื้อ หนึ่งสี่นี่แหละ
สามสี่มันอ่ะ
คอหวยทุกคน แต่ว่าอันที่น้องๆถือเลขนี่อย่าคอหวยนำเด้อ
บอกกูขนาดได้
ก็บ่ได้ให้ดิแม่นทุกงวดเด้
อ๋อ
ขนาดซัพพอร์ตยังบ่ได้ถือน้ำหมูนะถือกอดก่อน ยัง
กูว่ากูซื้อแล้วกูก็ซื้อ
ใจเย็นใจเย็น
สิตีกันหยดเลย
เด้ทุกคนพอเลข เบิดในบ้านไผถือลายโกกันแอก
โอ้เอาถิ่มเลยนะ
ไม่ได้บ้านไปไปซื้อไลน์กับหมูนะนี่นี่นี่
เอาให้นี่นี่
เอาบอกก็อันนี้นะอีหยังยังอวดบ่แล้วอยู่อันพวกถือเลขนี่
พันกี่มันยังอวด
แวกเบิดในบ้านไผถือลายโกหมู่ออกออกสิออกปากคือพี่ปอบแน่
เอ้ย
ซาแฟทุกคน
คนส่องกระจกหมดแล้ว
ลายโกหมู่เท่าไหร่ก็พันหนึ่ง
หาพันได้เงินพันบาทเนาะ
พันบาทพอดีพันบาท อันนี้รางวัลที่หนึ่งบอกก่อนเนี่ย รางวัลที่หนึ่งบ่เนี่ย
อันนี้
บ่บ่แบบเกิดว่ายังก็เลขสูง
เป็นเลขหกโต
มีหลายอย่างเนาะ
ถ้าแม่นถือพันกีบนะได้อยู่สี่ร้อยล้าน
เขาเบิ่งในใจมีตัว
สี่ร้อยล้าน เงินบาทก็ประมาณล้านบาทบ่
เขาเบิ่งในใจ
เกือบล้านบาทเก้าแสนไปยังยังหาหมื่นเนาะหาหมื่นก็ฮอด
นี่
อืมบ่ได้ทีมงานเฮาบ่ได้เป็นบาเลขเนาะทุกคนแต่ว่าบ่แอคนะเราไปขายเลข เขาก็เลยอยากสนับสนุนอ้าย เพราะว่าเพิ่นเป็นพ่อค่ะพ่อค้าขายเลขใหม่นะก็เลยอยากสนับสนุนเอ้ยพ่อค้าใหม่ แต่ว่าสมอยากสนับสนุนได้สนับสนุนผัดถือกอยู่ทุกคนวันนี้นะเฮงปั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 งงวดหน้าซื้อเท่าไหร่เขา <laughs> งวดหน้าซื้อเท่าไหร่เว้ย
ทำมืออื่นนะเลขไทยบอกให้ซื้อหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์
เออ เออ เออยันบ่ได้ลงคลิปอยู่ต่อไป
นี่นะนี่นะสาวขาวน่ะซื้อน่ะเบิดสามสิบกว่าพันถึงน่ะยังเหลือ
เอาสามสิบหก
เงินยังเหลือน่ะอันบ่ฮอดครึ่งนึง
ไอ้ยังถือซื้อสามสิบถือสี่สิบแม่นบ่สี่สิบพันถือเจ็ดสิบพันโอ้เหลือน้อยเดียว
นึงเงิน
ไปทุกคน
แต่บ่แต่กันดิ้นเริ่มเริ่มกันยังสิได้หลาย
เอ้ยแปะแหง
เงินนะอยู่สองคนนะสามสิบ
เอา
เออ
ยังอยู่อยู่
ครั้งแรกในชีวิตแต่ละคนน่ะแม่นบอก
ถือเลขก็บ่ถือเลขจะได้ดินแห้งกว่ากัน
บอกก็บ่ถือทุกคนวันเกิดนะบ่ถือคนวันเกิดนะ
ปกตินะวันเกิดมันเลขออกกูปี แต่ละปีนะมันสิออกวันที่สิบห้ามันสิออกสิบห้าสิบห้าแต่ว่าปีนี้นะซื้อเลขวันที่สิบสี่แล้วไปซื้อสิบห้าแล้วมันออกสิบสี่
เออ
แบบเฮาแบบเรื่องเลขเรื่องหัวเนี่ยสมองเฮาบ่อยากไหวไปได้คือมื้อนั่นแหละป้ายรถเฮาน่ะว่ามันออกคุงวดแล้วซัพพอร์ตว่าสิลองซื้อเบิ่ง เลขกระปูสามเก้าเจ็ดเก้าเนาะบัดนั้นแหละเฮาเลยไปซื้อเจ็ดเก้านะป้ายรถซัพพอร์ตน่ะซื้อสามเก้า
เป็นอาจารย์
คือ
อย่าขอเลขเลยแต่คนน้องๆก็สื่อสนับสนุนแม่เลขใหม่จะซื้อเด้อมาขอแบบบ่ถือก็สิว่ากันเนาะทุกคนบ่แม่นเด้
ไพ่ไพ่แอดมาขอเลขนะเขาสิบล็อก
ครั้งแรกที่เขาเคยซื้อเลขนี่แหละ
แล้วแต่ดวงเนาะ
อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปสำนี้กันขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมไปแล้ว
บ่บ่บ่ได้บ่ได้บอกให้ซื้อแต่ว่าให้ฟัง
บ๊ายบายไปตลาดก่อน
บ่แอกับเป็นกระเทย